ถึงมากครับ ยังยามได้สามสี่หลัง ยังยังไม่ถือครับ ยังเหลือยังเหลือ ความความ เหลือเหลือครับยังเหลือ ยามต่อไปครับ ในรอบปีครับเทื่อแรก ครั้งแรกในรอบปีปีนี้ นี่ใส่ ใส่เหยื่อฮวก โอ้มังหอยครับ บ่ครับน้อยหน่อยพอ ใส่สิบกว่าหลัง เอาพี่น้อง อหย่างหลังนี่มันคือจมอยู่น้ำอย่างเช่น เบ็ดขาดบ่ โอ้ครับเบ็ด ดึงจนหักครับนะ โอ้ เบ็ดจนหัก เป็นอย่างครับใช่ไหมใช่ไหม ใส่ไหมละเปลี่ยนแล้วครับ คันเบ็ดก็สั่นก็เก่าอยู่ เบิ่งเบ็ดตรงขาม เอา เอาคันนี้มันคืองอขึ้นโคกอันนี้ ฮะ อิหยัง อิหยังโอ้บักโลครับนี่ โอ้ โลหนึ่งครับตัวนี้เนี่ย บักรุ่นโลเลยครับนะ อาปากโซโวอยู่นะครับ รุ่นโลนะครับตัวนี้ ยางคักปุ่นนะครับ โอ้ รุ่นโลครับตัวนี้ เบ็ดโดดมาจากคันแฮหน้าเลยครับปุ่นนะ เป็นทางเลยครับปุ่นนะงอกันมากทั้งเลยปุ่นนะ โลหนึ่งเต็มครับตัวนี้ โอ้ จึงได้กระโลครับตัวนี้ ดูครับ ดูคำปั้นครับตัวนี้ คำบุ้งครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับ เต็มกำครับรุ่นโลครับตัวนี้ สุดยอดครับหลังแรกครับ หลังที่เจ็ด โอ้โห เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับ